คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนโกอินเตอร์กันค่ะบ่ไปไสไกลดอกจ้ะพี่น้องไปใกล้ๆบ้านเฮาเนี่ยแหละเนาะ มื้อนี้เฮาอยู่กันที่ด่านช่องเม็กค่ะทุกคนค่ะสิพาทุกคนนะคะข้ามไปยังประเทศเพื่อนบ้านเฮาเด้อค่ะเด้ออยากไปดูว่าหลังจากที่เฮาบ่ได้ไปเป็นเวลาโดนแฮงค่ะบ่แม่นสิเกือบยี่สิบปีแล้วบ่ <laughs> ไปล่าสุดนี่นะคะน่าจะเป็นช่วงม.ต้นเด้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่เฮ็ดหนังสือเดินทางหยังเรียบร้อยแล้วนะคะได้เอกสารเฮาก็สิย่างข้ามไปแบบลอดใต้อุโมงค์แบบนี้เลยค่ะ เป็นที่น่าแปลกใจแฮงนะคะเมื่อก่อนนี่ก็คือย่างข้ามมาก็จะมีของขายหยังเรียงรายเต็มไปเบิดเลยเด้อค่ะแต่ทุกมื้อนี้นะคะเขาจะจัดเป็นโซนที่เขาลึกเข้าไปข้างในเลยเนาะค่ะเนาะเฮ็ดให้เราย่างเข้าไปยากนะคะก็เลยเออมันไกลนะคะบ่จักเด็กน้อยบ่จักอืมวัยกลางคนนะคะ <laughs> ขึ้นรถกอล์ฟไปแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะนั่งเข้าไปนะคะก็สิเป็นระยะทางไกลเติบนะคะน่าจะครึ่งกิโลได้นะคะ ระหว่างทางนะคะก็สิเห็นแต่รถอืมเป็นรถบรรทุกนะคะหนักๆเนาะบ่ฮู้ว่าเขาบรรทุกอิหยังนะคะสิบล้อสิบสองล้อยี่สิบรถพ่วงอะไรประมาณนี้นะคะนั่งชิลๆเพลินๆนะจ๊ะพี่น้องแต่ว่าก็ระวังนะคะพวกรถมันหลายค่ะมีแต่รถคันใหญ่ๆเนาะจ้ะพอเรามาถึงที่ตลาดแล้วเนาะค่ะก็สิมีของขาย ค่อนข้างที่จะ แบบหลายอย่างคือกันนะคะแต่ว่าส่วนมากแต่ละร้านก็อาจจะเป็นของที่คล้ายๆกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อเสื้ออันนี้มีซุร้านเลยนะจ๊ะเห็นแล้วก็เอองามดีนะคะก็เลยอยากซื้อมาค่ะเสื้อสบายดีเมืองลาวเนาะค่ะ เป็นผ้าฝ้ายน่าจะใส่สบายนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนาะค่ะเป็นหมวกของสาวเวียดนามค่ะเพิ่นบอกว่าเออมาจากเวียดว่าซั่นนะคะ <laughs> ลายงามดีค่ะพี่น้องใส่ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างคือสิดีเนาะพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งอันนี้ค่ะพี่น้องอันเพิ่นสนใจหมวกซะเด้ค่ะซื้อหมวกก็จะมาซื้อคือเจ้าของแถวว่าบ่ <laughs> หมวกสวยไม่มีปัญหานะคะน่าจะมีปัญหาที่เอ่อเข้าไม่หลมค่ะ <laughs> กลุ่มยัดไปยัดมานะคะแปลว่าบ่หลมค่ะเขาได้ซ้ำนี้นะคะแต่ว่าอืมตัดสินใจเอาค่ะ ส่วนร้านนี้นะคะขายของมีค่าค่ะพี่น้องเครื่องประดับต่างๆเนาะจ้ะเนาะส่วนคุณพ่อของเฮานะคะก็ลูบๆคลำๆอยู่กับเบยลาวนะคะลูบไปลูบมาแต่ว่าเราบ่เอาเด้ค่ะเพราะว่าเราคอเหล้าขาว ขนมก็มีหลากหลายให้เลือกซื้อนะคะเป็นที่ล่อตาล่อใจซะเหลือเกินค่ะพี่น้องก็ได้หยิบเอาซะเนาะ <laughs> ของมักของโปรดนะคะช็อกโกแลต แล้วก็นี่คือสิ่งที่นิ้งอยากได้นะคะติ๊บข้าวค่ะออนซอนหลายเนาะค่ะฐานกระติบข้าวเนาะค่ะเพิ่นก็แกะสลักแบบลวดลายให้นำนะคะก็สวยงามของเพิ่นอยู่จ้ะเฮ็ดดีดีเนาะ ส่วนขากลับนะคะก็เช่นเดิมค่ะเอื้อนแก๊บคือเก่าจ้ะพี่น้อง <laughs> มันไกลเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าก็สิมีคาเฟ่นำเนาะค่ะแถวนี้อืมเป็นตาเขาของเพิ่นอยู่เดะเนาะตอนไปคือจั่งไกลไกลค่ะตอนมาคือฮอดไวแท้หือ ก่อนจะออกจากจุดผ่านแดนนะคะพี่น้องเฮาแวะเบิ่งร้านค้าปลอดภาษีกันก่อนนะคะขายพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะแล้วก็ขนมนมเนยค่ะ ออกจากร้านขายของนะคะก็สิมาพ้อของป่านะคะ ที่ชาวบ้านเพิ่นหามาขายเนาะค่ะ หลากหลายเหลือเกินเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ของแปลกหายากเนาะค่ะ เป็นเบ้ากุจีเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นแหน่เนาะค่ะ <laughs> อ่าย่างต่อกันที่ตลาดทางประเทศไทยเฮาเบิ่งนะคะ บ่ได้แท้แม่ค้าพ่อขายนะคะบ่ว่าสิลาวสิไทยเพิ่นมาร่วมกันขายอยู่นี่แบบหลายเลยนะคะ ตลาดยาวแรงอาหารทะเลสดอาหารทะเลแห้งก็มีหมดเลยนะคะ เอาล่ะค่ะฝากไว้เท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าย่างเมื่อยแห้งแห้งค่ะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
오 늘도 슬쩍슬쩍 바라만 보고 있네.